หลักฐานและพัฒนาการของสมัยประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น
หลังจากที่เราได้รู้จักกับความหมายและช่วงเวลาของทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษกันไปแล้ว ในวันนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะมีวิธีการใช้ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษกันอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ
เมื่อปิดภาคเรียน พ่อกับแม่พาวินและรินไปเยี่ยมญาติที่จังหวัดกาฬสินธุ์ มาถึงจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้งที ใครรู้คำขวัญของจังหวัดบ้างลูก
พี่วินรู้ไหมคะ
ไม่รู้หรอกริน แต่พี่เคยได้ยินมาว่าเอกลักษณ์สำคัญของจังหวัดกาฬสินธุ์คือส้มตำอร่อย
พี่วินพูดจริงเหรอคะ เคยมีการแข่งขันการตำส้มตำในงานมหกรรมส้มตำบรรลือโลกครั้งที่2เมื่อพุทธศักราช 2536 ผู้เข้าแข่งขันชาวอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับพระราชทานรางวัลชนะเลิศจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีชนะ ถ้าอย่างนั้นหนูต้องลองชิมส้มตำให้ได้ว่าอร่อยจริงหรือเปล่า
ได้ชิมแน่ แต่อย่าลืมคำถามพ่อเรื่องคำขวัญจังหวัดกาฬสินธุ์นะ บ้านของลุงกับป้าตั้งอยู่ที่อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อเดินทางเข้าอำเภอจะเห็นซากเมืองโบราณที่เป็นคูน้ำคันดินและสถูปเจดีย์ต่างๆกว่า10องค์ หลานทราบไหมแถวบ้านของลุงเนี่ยเป็นชุมชนที่มีความเก่าแก่มากนะ
เก่าแก่แค่ไหนคะ
หนูรู้คำขวัญของจังหวัดกาฬสินธุ์ไหมล่ะ เมืองฟ้าแดดสงยาง โปงลางเลิศล้ำ วัฒนธรรมผู้ไทย ผ้าไหมแพรวา ผาเสวยภูพาน มหาทานลำปาว ไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี
ชื่อเมืองแปลกดีนะคะเมืองฟ้าแดดสงยาง คนพื้นเมืองเรียกฟ้าแดดสูงยางแต่ตามวรรณกรรมท้องถิ่นเรียกฟ้าแดดสงยางเรียกตามชื่อบ้านเรียกบ้านก้อมหรือบ้านเสมาจ้า
เมืองฟ้าแดดสงยางเป็นเมืองโบราณตั้งอยู่ที่ตำบลหนองแปนห่างจากอำเภอกมลาไสยเพียง 8 กิโลเมตรเท่านั้น สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 12-16 ก็ประมาณ 1,400 ปีล่วงมาแล้ว
โอ้โห นานมากเลยนะครับ ถ้าเช่นนั้นต้องพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์จำนวนมากเลยสิครับ
วินกับรินกำลังสนใจประวัติศาสตร์กันครับ ผมเลยพามาเที่ยวที่นี่จะได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับท้องถิ่นของเราให้มากขึ้น ดีแล้วล่ะ พวกเราจะได้เข้าใจกับความเป็นมาของท้องถิ่นได้ดีขึ้น
ท้องถิ่นคืออะไรคะ ป้าพอจะอธิบายได้นะ ท้องถิ่นหมายถึง ขอบเขตพื้นที่ในบริเวณใดบริเวณหนึ่ง ซึ่งมีกลุ่มคนที่มีวัฒนธรรมและวิถีการดำเนินชีวิตร่วมกัน เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ อาศัยอยู่รวมกันในพื้นที่นั้น
เหมือนการแบ่งเขตการปกครองไหมครับ
ขอบเขตของพื้นที่ของท้องถิ่น อาจไม่ตรงกับการแบ่งเขตการปกครองที่แบ่งออกเป็นหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด หรือภูมิภาค ท้องถิ่นเน้นที่กลุ่มคนที่มีวัฒนธรรมเหมือนๆกัน เช่น ด้านอาหารการกิน การแต่งกาย ที่อยู่อาศัย การประกอบอาชีพ ขนบธรรมเนียมประเพณี และความคิดความเชื่อทางศาสนา
คุณลุงครับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นของที่เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
การขุดค้นทางโบราณคดีที่เมืองฟ้าแดดสงยางที่สำคัญคือ ค้นพบผังเมืองเป็นรูปวงรี ลักษณะคล้ายใบเสมา มีคูน้ำ มีคันดินล้อมรอบ มีโบราณวัตถุ และโบราณสถานต่างๆไม่น้อยกว่า 14 แห่ง
โบราณวัตถุที่ค้นพบ เช่น พระพิมพ์ดินเผา และใบเสมาหินทรายที่สลักภาพพุทธประวัติจำนวนหลายร้อยแผ่น
นอกจากนี้การขุดค้นที่เมืองฟ้าแดดสงยางทำให้พบว่าเมืองนี้มีการถลุงแร่ แร่เหล็ก การแสวงหาเกลือใต้ดิน รู้จักทำเครื่องมือเครื่องใช้ เครื่องประดับจากสำริดและเหล็ก รู้จักการเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์มาเป็นพันปีแล้ว ถือว่าเป็นชุมชนที่ใหญ่และมีความเป็นระเบียบอย่างยิ่ง
เป็นพันๆปีมาแล้ว จะทราบได้ยังไงคะ
จากการตีความภาพถ่ายทางอากาศของพื้นที่บริเวณเมืองโบราณฟ้าแดดสงยาง พบว่ามีร่องรอยแปลงนาโบราณ ซึ่งมีสภาพเหมือนกับตารางหมากรุก อย่างเป็นระเบียบ มีขนาดและรูปร่างแบบเดียวกันทุกแปลง
หลานๆยังอยู่กันอีกหลายวัน หาเวลาไปเที่ยวชมเมืองโบราณไม่ยากหรอก แสนจะสะดวก
ลุงกับป้าพาครอบครัวหลานๆไปดูร่องรอยเมืองโบราณและพระธาตุยาคู ซึ่งเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของกาฬสินธุ์
จากร่องรอยหลักฐานต่างๆที่ค้นพบร่องรอยศาสนสถานเช่นสถูปเจดีย์ต่างๆกว่า10องค์ องค์ใหญ่ที่สำคัญคือพระธาตุยาคู
ชาวบ้านทั่วไปดั้งเดิมนิยมเรียกกันว่าธาตุใหญ่
ทั้งเมืองฟ้าแดดสงยางและพระธาตุยาคูนั้นล้วนแต่มีอายุอยู่ในสมัยทวารวดีหรือเมื่อกว่า 1,300 ปีมาแล้ว
สร้างขึ้นตามรูปแบบของสถาปัตยกรรมมอญลักษณะเดียวกับที่พบในเมืองพุกามประเทศพม่า
และพบอะไรอีกบ้างครับ
หลายอย่างจ้ะเดี๋ยวลุงจะพาไปพบท่านเจ้าอาวาสวัดโพชัยเสมารามพวกหลานๆสามารถสอบถามความรู้จากท่านได้
เรามาดูกันต่อเลยนะครับ
กราบนมัสการหลวงพ่อครับพวกหลานๆมาจากกรุงเทพกันเลยพากราบหลวงพ่อครับ เจริญพรโยมสนใจเรื่องอะไรล่ะเรา
ผมอยากรู้เรื่องใบเสมาหินที่ปักกระจัดกระจายอยู่ที่วัดเนี่ยครับ
อ๋อใบเสมาหินทรายเดิมที่มากกว่านั้น วัดโพชัยเสมารามจะว่าเป็นสถานที่เก็บรักษาใบเสมาหินสมัยทวารวดีที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดแห่งหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยก็ว่าได้ แต่ย้ายไปไว้ที่วัดเหนือหรือวัดศรีบุญเรืองในเมืองก็มีบางส่วนก็ย้ายไปเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดขอนแก่น ที่กรมศิลปากรขึ้นทะเบียนไว้กว่า130แผ่น
ใบเสมาหินทรายเนี่ยมีหลายแบบนะครับ
มีทั้งแบบแผ่นทรายเกลี้ยงบางใบสลักภาพพุทธประวัติและบางใบก็มีจารึกตัวอักษรปัลลวะภาษามอญโบราณไปเดินดูกันเถอะ
นอกจากใบเสมาหินแล้ว ยังมีหลักฐานอื่นอีกไหมคะหลวงตา
โบราณวัตถุที่พบก็มีพระพิมพ์ดินเผาที่จารึกที่ฐานพระพุทธรูปด้วยอักษรปัลลวะภาษามอญโบราณปัจจุบันอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครกรุงเทพมหานครมีลักษณะงดงามมาก
คงจะสงสัยกันแล้วแหละสิครับว่าใบเสมาคืออะไร ถ้าอย่างนั้นเราไปหาคำตอบได้ในช่วงนี้ชี้แนะครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
ใบเสมาคือแผ่นหินที่ทำเป็นเครื่องหมายบอกเขตโบสถ์นิยมทำด้วยแผ่นหินสกัด ประดิษฐานไว้ในซุ้มที่สร้างคร่อมนิมิตทั้ง8ทิศของโบสถ์คล้ายเป็นสัญลักษณ์แทนนิมิต ลุงกับป้าเล่าให้ฟังว่าท้องถิ่นต่างๆในประเทศไทยล้วนมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจแต่ละท้องถิ่นจะมีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมคล้ายคลึงกันและจะแตกต่างกับท้องถิ่นอื่นๆตามสภาพแวดล้อมรอบตัว
เหนื่อยไหมลูกไปเที่ยวกันมาทั้งวันแบบเนี้ย
ไม่เหนื่อยค่ะ สนุกดี
ผมชอบครับ เมืองฟ้าแดดสงยางเนี่ยมีอะไรอะไรที่น่าสนใจหลายอย่าง
ถ้าสนใจป้ามีภาพถ่ายโบราณสถาน โบราณวัตถุที่พบที่กาฬสินธุ์อยู่พอสมควร
มีหนังสือด้วยนะ เช่นหนังสือตำนานนางฟ้าหยาด หนังสืออ่านเพิ่มเติมจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรา และหนังสือวัฒนธรรมเป็นพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ เอกลักษณ์และภูมิปัญญาจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ไงล่ะ
ระหว่างที่รินและวินดูหนังสือและภาพถ่ายอย่างสนใจ
ลูกๆ ทำอะไรกันอยู่
วินกำลังศึกษาเรื่องเมืองฟ้าแดดสงยางครับ
ดีจริงลูก เนี่ยพ่อไปขอข้อมูลกาฬสินธุ์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมาด้วยนะ มีแผนที่สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจพอสมควรเลย
หาข้อมูลให้ลูกเหรอคะ
หากลูกสนใจลูกจะได้รู้แหล่งข้อมูลที่จะศึกษาค้นคว้า รู้ว่ามีหลักฐานอะไรบ้างที่จะช่วยให้ข้อมูลที่ได้มีความถูกต้องน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นยังไงล่ะจ๊ะ ลุงรู้สึกภูมิใจในท้องถิ่นของตนเองมากเลย หลักฐานทางประวัติศาสตร์เหล่านี้ทำให้เราได้ทราบร่องรอยความเป็นอยู่ และพัฒนาการของผู้คนในดินแดนไทย ให้ลูกหลานของเราได้ศึกษาและเข้าใจความเป็นมาของท้องถิ่นได้ดียิ่งขึ้น
สิ่งที่เป็นหลักฐานและการพัฒนานั้นยังมีอีกมากมาย ซึ่งรอให้เราค้นหากันต่อไป ในวันนี้หมดเวลาลงแล้ว คงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ